บางเวลาที่ฉันขาด เธอจะเติมให้กัน บางเวลาที่หนาวสั่น เธอจะเป็นอุ่นไอ บางเวลาที่แพ้มา ก็ยังมีเธอเข้าใจ บางเวลาเลวร้ายฉันยังมีเธอ บางเวลาฉันทำผิด เธอยังยอมอภัย บางเวลาฉันร้องไห้ เธอยังให้ไหลอิง ไม่ใช่คนที่โชคดี ที่เกิดมามีทุกสิ่ง แต่ฉันโชคดีจริงๆที่มีเธอ ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิม เธอยังเหมือนเคยยังแสนดี อยากบอกว่าซึ้งใจ ต่อจากวันนี้คนคนนี้จะทุ่มเททั้งใจ ตอบแทนรักที่ยิ่งใหญ่ ตอบแทนในความหวังดี ตอบแทนเวลาที่ให้ฉัน ด้วยทุกเวลาของฉัน ฉันให้เธอ บางเวลาฉันทำผิด เธอยังยอมอภัย บางเวลาฉันร้องไห้ เธอยังให้ไหลอิง ไม่ใช่คนที่โชคดี ที่เกิดมามีทุกสิ่ง แต่ฉันโชคดีจริงๆที่มีเธอ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปภัสรา หูมแพนะคะ นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่ง วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็เนื่องในวันขึ้นปีใหม่นะคะ ก็ได้รับมอบหมายงานจากท่านอาจารย์ชวนชื่นแสนใจกล้านะคะเอ่อให้มากราบไหว้พ่อแม่ มาหอม มากอดพ่อแม่ค่ะ ค่ะ เท่าที่จำความได้นะคะ ก็ได้แค่กราบไหว้เฉยๆค่ะ ไม่ได้หอมไม่ได้กอดค่ะแบบคือวันนี้นะคะก็จะรวบรวมความกล้าทั้งหมดนะคะ มากอดมาหอมพ่อแม่ค่ะ ค่ะ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เขินมากค่ะ ค่ะ แต่ก็ทำให้ได้ค่ะค่ะ ชื่อนางสาวปภัสรา หุมแพงนะคะ วันนี้นะคะก็มาเป็นวันปีใหม่นะคะ ก็มาไหว้กราบไหว้พ่อแม่ค่ะ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ค่ะ มามาขอพรจากพ่อแม่ค่ะ ค่ะ
อีชินะ
วันนี้ก็มีผ้าพันคอนะคะ ถักเพื่อเป็นของขวัญให้กับพ่อกับแม่ค่ะ
อืม
นี่ของแม่ค่ะ
อืม
จะดีไหม
เออ
ดีดีมีแห้งเลย
ให้ดีมีแห้งนะลูกเด้
ที่ใจแข็งแรง
อไปลงล่างโรงเรียนกันเด้อเป็นเจ้าเป็นนายนะ ให้ อยู่ดีมีแห้ง
ตอนนี้เอ้ยอะไรดูเลยปีใหม่ก็ได้
ให้มันขวัญยืนสุขีสุขขังพลัง สุขังพลังอ่า
อ่ะค่ะ อันแล้วก็ โหแก้มสองคนกะโกดโทกดหัวกับแม่
อืม อืม
ค่ะ ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยแบบตั้งแต่จำความได้ก็ไม่เคยแสดงความรักต่อพ่อกับแม่นะคะวันเนื่องในวันนี้ก็อยากแสดงความรักให้พ่อกับแม่ค่ะนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
วันนี้ดีใจลูกได้มากราบวันปีใหม่ ดีใจปลื้มใจเป็นอย่างมาก ความในใจของแม่อยากให้ลูกได้ศึกษาเรื่องเรียนในความรู้สูงๆมีการมีงานทำเวลาจบออกมา
เป็นลูกที่น่ารัก
เป็นลูกที่น่ารักของพ่อของแม่ ลูกคนนี้ก็เป็นลูกคนแรก พ่อแม่ตั้งความหวังเอาไว้มาก
อืม อืม
จบออกมาก็อยากให้ดูแลพ่อแม่พี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ที่ลูกมากราบพ่อในวันขึ้นปีใหม่ ดีใจปลื้มใจเป็นอย่างมาก วันนานๆทีปีหนึ่งก็มีครั้งเดียว ในวาระขึ้นปีใหม่นี้พ่อก็ขออวยพรให้ลูก ทุกคนนะที่มา ให้มีพลานามัยแข็งแรง ขอให้เดชอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย
ตัง
ช่วยปกปักคุ้มครอง ขอให้เจริญในหน้าที่การงานการเรียนการศึกษา
ตัง
พ่อก็มี
ตังกินเอง
คำอวยพรให้แบบนี้แหละ ขอให้ลูกๆมีความสุขทุกๆคน นะสวัสดี
ดิฉันนะคะก็ได้กราบไหว้หอมกอดพ่อแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ จากความรู้สึกตอนแรกนะคะ รู้สึกเขินอายไม่กล้าทำค่ะ คือความรู้สึกพวกนั้นมันได้หายไปหมดแล้วค่ะ สิ่งที่เหลืออยู่นะคะ ก็เหลือเพียงความรู้สึกดี ความรู้สึกแบบมีความสุขนะคะ ทุกคนในครอบครัวมีแต่รอยยิ้มค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ดิฉันคิดว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีค่ะ มันทำให้ตัวดิฉันเองแล้วก็ทุกคนในครอบครัวค่ะ มีความสุขค่ะ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ชวนชื่นแสนใจกล้านะคะ ที่ได้มอบหมายงานให้ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ความรู้สึกแบบ หลั่นล้ามากเลยค่ะ
พอแล้วลูกพอแล้ว
ความในใจบอกนี่บอก
อืม โอ้ย